ตีตลาดออนไลน์ดึงคนได้ตรงกลุ่มด้วยการตลาดแบบปากต่อปาก ช่วงนี้เห็นใจผู้ประกอบการทุกคนนะคะ เจอโควิดทำพิษใส่บางทีแบบมีหน้าร้านอยู่ อุ้ยจำเป็นจะต้องพลิกขึ้นมาทำการตลาดออนไลน์เพราะว่าคนไม่เดินหน้าร้านแล้วใช่ไหมแต่ว่าเพิ่งเริ่มออนไลน์เอ๊ะจะไปโปรโมทยังไงให้มันแบบขึ้นได้แล้วก็คนมารู้จักแบรนด์ของเรา วันนี้มี solution มาให้ค่ะพูดถึงการตลาดนะคะ ถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยวิธีการทำการตลาดของเราก็จะเน้นแบบ mass ใช่ไหมลงทีวีช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 หนังสือพิมพ์บิลบอร์ดให้คนแบบเห็นเยอะๆทำแบบแบรนด์โปรโมทมีโฆษณาอุ้ยผิวขาวทันตาเห็นค่ะปิ้งเหมือนแบบณเดชน์ยายาอะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมานะคะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยการตลาดก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ อาจจะด้วยพฤติกรรมผู้บริโภคต่างๆ คนหันมาออนไลน์กันมากขึ้น ดังนั้นผู้บริโภคสมัยนี้เนี่ยก็อาจจะรับสื่ออีกแบบหนึ่งการที่แบรนด์เนี่ยจะสามารถเข้าไปนั่งในใจผู้บริโภคได้ก็มีหลากหลายท่านะคะ วันนี้เนี่ยมีท่าหนึ่งที่ก็เป็นท่าที่หลาย ๆ แบรนด์ใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือการใช้การตลาดแบบปากต่อปากหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์นั่นเอง ซึ่งธรรมชาติเวลาเราอยู่บนออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีคนที่เราชอบ คนที่เราติดตามหรือว่าวงเพื่อนที่เป็นแบบเพื่อนของเรา ถ้าคนเหล่านี้เนี่ยมาพูดถึงอะไรบางอย่าง คือเราก็จะเกิดว่าอ๋อเพื่อนคนนี้พูดถึงอันนี้เป็นการบอกต่อผ่านมุมมองของเขานะคะ เราก็จะอาจจะเชื่อมากกว่าการที่แบบแบรนด์อยู่ดีทำโฆษณาออกมาตรงๆแบบโอ้แบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับการทำการตลาดสมัยนี้นะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วแหละว่าการตลาดแบบนี้อาจจะได้ผลนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็จะมีฐานแฟนหรือว่าฐานเพื่อนที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่เอ๊ะเราจะไปหาติดต่อคนแบบนี้ยังไงดีให้มันครบถ้วนจริงๆถ้าแบบทำเอง manual เลยเนี่ยมีหลายกระบวนการที่แบบน่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เหนื่อย มากๆเลยนะคะ วันนี้มีหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะมาตอบโจทย์ pain point หลาย ๆ ด้านกับการหาอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า micro influencer เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจของเรามาฝากกันค่ะ สิ่งนี้ก็คือ Tellscore นั่นเองค่ะ Tellscore นะคะก็เป็นเจ้าแรก ๆ ที่เป็นแพลตฟอร์มในการหาทั้งอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ micro influencer จะเป็นเพจบล็อกเกอร์บุคคลต่าง ๆ เนี่ยที่จะมาพูดถึงสินค้าของเรารีวิวให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาเป็น Influencer Automation Platform ชื่อแบบนี้แปลว่าเขาจบครบในแพลตฟอร์มเดียวค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการใช้พวกแบบ micro influencer มีคนมาพูดเนี่ยเราต้องเป็นคนที่แบบมีเงินถุงเงินถังธุรกิจใหญ่นะคะ แต่ว่าจุดเด่นของ Tellscore เนี่ยสำหรับเฟื่องนะมันคือการที่เรามีงบนิดเดียวเราก็สามารถที่จะกระจายกลยุทธ์ทางการตลาดของเราไปหาคนที่เหมาะสมได้เหมือนกัน อันนี้เฟื่องว่าดีค่ะ ทีนี้เรามาไล่กันไปแต่ละฟีเจอร์เลยแล้วกันนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกไปหาอินฟลูเอนเซอร์เองเปรียบเทียบกับการใช้แพลตฟอร์มเนี่ยเขามีสิ่งที่เป็น pain point แล้วก็ solution ในการตอบโจทย์ยังไงบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ การหาอินฟลูเอนเซอร์ถ้าสมมติหาเองแบบ manual ใช่ไหมเราก็ต้องแบบไปนั่ง อุ๊ย คนนี้แบบใครนะ follower เท่าไหร่ เออ น่าจะเหมาะกับแบรนด์ของเรานะ เข้าไปส่องติดต่อ อุ๊ย สวัสดีค่ะ สนใจรับรีวิวไหมคะ อะไรเงี้ย ตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะ นี่ก็เป็นความเหนื่อยยากแสนเข็ญของเรา แต่ว่าใน Tellscore นะคะ คือเขามีอินฟลูเอนเซอร์อยู่ในระบบอยู่แล้ว ทั้งแบบตัวใหญ่ตัวเล็กตัวจ้อยใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือแค่กรอกความต้องการของเราลงไปนะคะ เขาก็จะมี AI ในการสกรีนสแกนบอกว่าเนี่ยคนคนนี้เหล่านี้เหมาะกับ ธุรกิจของเรานะ เหมาะกับความต้องการที่เราอยากจะโปรโมทสินค้าของเรานะคะแล้วก็มีบอกทั้งหมดด้วยนะคะว่าเอ๊ะมีอินฟลูเอนเซอร์คนไหนน่าสนใจบ้างแบบ follower เท่าไรเรตติ้งเป็นยังไง อันนี้ก็จะทำให้เราหาคนได้ง่ายขึ้นไม่เสียเวลาไปงมเองค่ะอย่างเช่นเรามีร้านขายบราวนี่นะคะของหวานยอดฮิต เราก็ทำ packaging สวยงามเรียบร้อย เอ๊ะ แล้วจะโปรโมทยังไงดีให้คนรู้จักแบรนด์ของเรา เราก็เข้า Tellscore เลยค่ะ อยากจะโปรโมทที่ไหนนะคะ แพลตฟอร์มอะไร Facebook Twitter IG หรือว่าอยากจะได้อินฟลูเอนเซอร์อายุประมาณเท่าไหร่ เพศไหน อยากได้อินฟลูยอด follow ระดับนี้ อยู่ภาคนี้จังหวัดนั้น อยากจะไปตีตลาดยะลาอะไรเงี้ยก็สามารถนะคะ กรอกข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมี AI นะคะทำหน้าที่ประมวลผลค้นหาตาม keyword หรือว่าข้อมูลที่เราใส่ แล้วก็จะได้อินฟลูเอนเซอร์ที่ตรงตามความต้องการของเราออกมาให้เราเลือกจิ้มอีกทีนึงค่ะ ซึ่งการโปรโมทแต่ละครั้งนะคะ ก็จะง่ายหน่อยเพราะเราสามารถคุม budget ของเราได้ด้วย สมมติเรามีงบ 6,000 อ่ะเราก็ใส่เข้าไปเรามีงบ 6,000 ระบบก็จะขึ้นมาว่าเราสามารถใช้อินฟลูเอนเซอร์ได้คนไหนบ้าง แล้วก็ rate ของอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาบนนี้ด้วย แล้วก็สามารถที่แบบช็อปช็อปช็อปวิคนนี้คนนี้อยู่ในงบสบายใจค่ะ Pain point ที่ 2 ค่ะ การติดต่อสื่อสาร brief กับอินฟลูเอนเซอร์แต่ละคน ถ้าปราศจากแพลตฟอร์มนั้น เราก็จะต้องไปคุยทีละคน สวัสดีค่ะสะดวกคุยไหมคะบีบอย่างนี้นะคะ ตามนู่นตามนี่มากมาย แล้วจินตนาการดูว่าเวลาทำการตลาดแบบนี้เราก็อาจจะแบบอยากจะใช้หลายคนหน่อยใช่ไหมคะ อาจจะแบบ 20 30 ไปถึง100 คน ถ้าต้องนั่งพิมพ์ทีละคนเนี่ยก็จะเหนื่อยมากๆนะคะ Tellscore ก็มีระบบนี้ขึ้นมาตอบโจทย์นะคะ กับการที่ brief อินฟลูเอนเซอร์ในมือเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มทีเดียวได้เลย ก็จะมีแบบบอกชื่อแคมเปญคืออะไรแบรนด์อะไรอยากจะให้แบบอินฟลูเอนเซอร์พูดถึงแบรนด์เป็นแบบยังไงข้อความถึงเขาแฮชแท็กที่ต้องมีอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าข้อห้ามต่างๆ ก็จะง่ายเป็นการแบบกรอกข้อมูลทีเดียวแล้วส่งหาอินฟลูเอนเซอร์พร้อมกันได้แบบตามที่เราเลือกเลย100คนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นบราวนี่ของเราเจ้าเดิมค่ะ เราอยากจะได้อินฟลูเอนเซอร์มาโปรโมทให้เขาเป็นแบบถ่ายภาพสวยๆให้เราทำคลิปทำรีวิวแบบบรรยายถึงความเข้มข้นนุ่มอร่อยของบราวนี่ของเรา ก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลหรือว่า brief ใน Tellscore ได้เลยนะคะ brief รายละเอียดไม่พอนะคะ สามารถไปได้ถึงควบคุมเวลาการส่งงานได้หมดเลยค่ะ อยากให้เขาทำอะไรหรือเราต้องการอะไรส่งงานกลับมาวันไหนเนี่ยก็รวบรวมข้อมูลใน brief ของเรา ใส่ข้อมูลเสร็จทาง Tellscore ก็จะส่งต่อ brief พวกนี้เนี่ยให้กับอินฟลูเอนเซอร์อัตโนมัติเลย brief ครั้งเดียวจบส่งตรงถึงคนหลักร้อย ไม่ต้องพูดซ้ำพิมพ์เมื่อยมือเหนื่อยค่ะ เรื่องที่ 3 ลงเงินไปแล้วก็อยากจะติดตามผลว่ามัน work หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ Tellscore เขาก็จะมีฟีเจอร์ให้เราสามารถดู KPI ได้ด้วยว่าแคมเปญที่เราลงไปเนี่ยสามารถได้ผลเป็นยังไงบ้าง มีคนสนใจบราวนี่ของเรากี่คน จะได้ประเมินถูกนะคะว่าเราจะไปอบขนมเพิ่มดีไหมอ่ะหรือว่าสามารถดูเป็นรายคนรายอินฟลูเอนเซอร์ได้ด้วยนะคะว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นๆเนี่ยมี engagement เป็นยังไงบ้างอุ้ยดีกับเราหรือเปล่าเผื่อจะแบบเป็นการพิจารณาในการใช้ซ้ำในครั้งต่อไปนะคะ เรื่องที่ 4 ค่ะ ดูแลการจ่ายเงินจ้างมาแล้วก็อย่าลืมจ่ายไปด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องปวดหัวจริงๆ เรื่องบัญชีภาษีออกเอกสารให้มันถูกต้องเนี่ยถ้ามานั่งทำ manual เองสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เป็น SME ตัวเล็กๆ หรือว่าเป็นบุคคลเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่วุ่นวายนะคะ ถ้าต้องมานั่งโอนทีละคนร้อยคนเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน Tellscore ค่ะเขามีระบบนี้ในการที่แบบจัดการทั้งก้อนเกี่ยวกับการจ่ายเงินทำให้ถูกต้องเนี่ยเข้ามาในระบบแล้วก็ฟึบจ่ายทีเดียวจบเลยค่ะ เรื่องที่ 5 ค่ะ ตัวช่วยใหม่ที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราสามารถจัดวางแผน create campaign ได้ตามใจชอบของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าสมมติเรามีงบเท่าไหร่ อยากจะกระจายว่าแต่ละ influencer เนี่ยมีbudget ต่อหัวเท่าไหร่ หรือแบบอยากจะให้มีdetail ใส่ไส้ในอะไรลงไปข้างในเนี่ยก็สามารถกรอกเพิ่มเติมเข้าไปได้ในฟีเจอร์นี้นะคะ กรอกเสร็จระบบก็จะทำการ run แคมเปญตามความต้องการแบบ customize ที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นแบบอู้นี่คือ1แคมเปญของเราแบบที่ฉันคิดเองครีเอทีฟได้มากขึ้น แล้วก็ที่เหลือคือแค่ติดตามผลเลยค่ะ ก็สำหรับเฟื่องนะคะ Tellscore ก็เป็นบริการที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อแบบตอบโจทย์คนอยากใช้อินฟลูเอนเซอร์จริงๆ แหละเขาเป็นการอยากจะ one stop service ใช้แพลตฟอร์มเขาแล้วจบเลย ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นะคะ หรือว่าบุคคลธรรมดาอยากจะแบบโปรโมทสินค้าของตัวเองงบไม่ได้ต้องเยอะมากมาย งบเล็ก ๆ ก็ได้ หรือว่างบอลังการงานสร้างเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปได้ใน Tellscore นะคะ แล้วเขาก็ทำการคัดสิ่งที่ดีที่สุดออกมาให้กับเรา ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งจัดการเองให้วุ่นวายปวดหัวนะคะ ใครสนใจก็ลองไปใช้งานกันเล่น ๆ ดูก่อนได้นะคะ มีในเว็บไซต์เนาะแล้วก็ในแอปก็มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะเขาก็สามารถให้เราแบบไปเล่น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 แล้วก็ลองใช้จริงกันได้นะคะ จริง ๆ เรื่องของการตลาดออนไลน์นะคะ มีหลายมุมหลายมิติให้เราศึกษากันมาก ๆ ก็ค่อยๆ ศึกษาไปทีละนิดว่าอะไรเหมาะกับเราเป็นแบบไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นการยิงโฆษณา การใช้ tools ต่างๆ ให้ตอบโจทย์แต่ละพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือรวมไปถึงการใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการบอกต่อแบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อัปเดตกันเรื่อยๆค่ะศึกษาเรื่อยๆ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ ถ้าสมมติว่าโอ้โห แบบอยากจะมาแบบครั้งเดียวยิงแล้วปัง ปรากฏอาจจะยังไม่ปังก็เราทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อว่า practice makes perfect นะคะ การฝึกฝนเรื่อยๆทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย